ครับผมก็สวัสดีตอนเช้านะครับผมเดี๋ยวมาดูชมกันครับผมในเช้าวันศุกร์นะ ก็จะมี ตัวนี้จะเป็น โชกุนนะครับผม นี่เป็นโชกุน ส่วนต้นนี้จะเป็นระฆังทองนะครับผม คู่นี้350 บาทนะครับผม350 บาทรวมส่ง ตัวนี้จะเป็น หนวดปลาหมึกนะ อันนี้จะเป็น วาเลนไทน์นะ ตัวนี้จะเป็น อะไรเข้าไปข้างในออกมาลูก เป็นมายาที่แก้ไขทำใหม่นะครับผมก็ สามต้นนี้300นะครับผม อันนี้จะเป็น ติวนนท์นะครับผม ตัวนี้280 บาทนะ ไม้ต้นใหญ่350 บาทคู่นี้ครับผมอันนี้เป็นไม้สูง350 บาทคู่นี้อันนี้คู่นี้สามชุดนี้300 3ต้นอันนี้280 บาทต้นเดียว ราคาตามนี้ครับผมก็ขอบคุณท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ